สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาพบกับวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมอีกหนึ่งรุ่นครับ กับเหรียญเสมารุ่นพยัคฆ์อโยธยาครับ โอ้โหชื่อรุ่นนะครับ ก็เป็นรูปทรงเหรียญเสมาพิมพ์ครึ่งองค์ด้านหลังก็เป็นเสือหรือพยัคฆ์นะครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างเนี่ยการันตีหนึ่งลังเนี่ยก็มีหลากหลายรายการแล้วก็ระบุเนื้อชัดเจนมากเพราะยิงโค้ดเลเซอร์รายการที่เหรียญเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นี่มาดูไปรายการสำหรับรุ่นเหรียญของพยัคฆ์อโยธยานะครับ วัตถุประสงค์ เพื่อหาปัจจัยซื้อที่ดินสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ณวัดจอมเกตครับสำหรับรุ่นนี้1ลังการันตีเนื้อเงิน3เหรียญครับและรุ่นเนื้อเงินหน้ากากทองคำถึง100ลังจำนวนการสร้างอยู่ประมาณ200ลังนะครับถ้าดูอย่างนี้เนาะนะครับแต่ละลังเนี่ยถ้าเป็นลงยาเต็มเนี่ยก็มีอย่างรายการละ1นะแต่ถ้าเป็นไม่ลงยาไม่เต็มก็ประมาณ4เหรียญ2เหรียญนะครับถ้าลงยาขอบนะรุ่นนี้ลงยาเต็มหายากนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ตอกเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอกชัดเจนมากคือตอกอะไรครับมาดูกันเหรียญแรกเลยผมขอซูมแล้วผมขอซูมมาตอกรายการที่เหรียญเลยนะครับยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์ไม่ตอกยิงเลเซอร์นะครับนี่ครับนี่เห็นไหมครับนี่คือรายการที่27ด้านบนห่วงเนี่ยจะเขียนใบรายการของแต่ละเนื้อไว้เลยนะนี่ครับว่ารายการที่เท่าไหร่นะครับนี่แต่ละเนื้อนี่รายการที่29นี่27ใช่ไหมครับถ้า29ก็จะเป็นของ 2K องค์ทองนะครับเมื่อกี้เนี่ยถ้า27ก็จะเป็นเนื้อกะไหล่ทองลงยานะครับลงยาฟ้านะครับกะไหล่ทองนะครับเนี่ยเป็นเนื้อกะไหล่ทองลงยาฟ้านะครับลงยาจีวรก็คือตอกใบรายการที่ห่วงเลยนะครับเป็นเสมาคอน้ำเต้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับด้านล่างก็เป็นเสือแล้วก็จะมีเสือหัวเสือด้วยนะครับกระโหนกเหรียญความคมชัดลองดูความคมชัดนะครับด้านหลังก็จะเป็นพยัคฆ์นะครับนี่ตอกเลขอันนี้คือเลขใบเลขรายการลุ้นนะครับแล้วก็เลขโค้ด run number อยู่ด้านล่างแล้วก็เลขโค้ดเหรียญก็ตอกเหมือนกันทุกเหรียญนะครับนี่ยิงเลเซอร์เหมือนกันทุกเหรียญนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนโค้ดน่าจะตอกนะผมดูแป๊บนะครับผมขอดูก่อนอ๋อโค้ดตรงนี้ตอกนะครับตรงนี้ตอกตรงนี้ตอกเหมือนกันทุกเหรียญนะครับตรงนี้เป็นเลเซอร์ข้างบนก็เป็นเลเซอร์นะครับเลข run number กับเลขใบรายการเป็นเลเซอร์แต่เลขโค้ดของเหรียญจะไปตอกนะครับนี่ข้างหลังก็เขียนว่าชื่อรุ่นพยัคฆ์อโยธยานี่หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมวัดห้วยด้วนนี่อันนี้เป็นกะไหล่ทองลงยาฟ้านะครับอันนี้กะไหล่ทองลงยา ขาวนะครับ ดูเป็นรายการข้างบนนะครับ นี่เป็นรายการชัดเจนนี่รายการที่41เอ้ย41ไม่ใช่กระไหลทองหรือเปล่าขอดูนะน่าจะทองทิพย์แล้วมั้งเนี่ย41เนื้อทองทิพย์ลงยา ขาวนะครับทองทิพย์นะ ทองทิพย์กับกระไหลทองต่างกันไหม อ๋อต่างนะครับทองทิพย์จะเงากว่าเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทองทิพย์แล้วทีนี้ทองทิพย์ลงยาดำนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงลงยาจีวรลงยาขอบส้มลงยาดำ นี่ต่อมากันหมดนะครับเลเซอร์ข้างบนเป็นใบรายการ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นงาน 2K ผมว่า 2K นี่เหมือนเนื้อเงินเลยนะครับ 2K รายการที่29นะครับนี่ สำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะกับเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมรุ่นนี้นะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ คาดแคล้วปลอดภัยนะครับ มีโชคมีลาภสวัสดีครับ